ชาวสวนจันทบุรีหันปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษในกล่องโฟมและยางรถยนต์ เสริมรายได้หลังฤดูการเก็บเกี่ยวค่ะ เพราะไม่ต้องใช้น้ำมากและประหยัดเนื้อที่ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำไม่ต้องกลัวปัญหาภัยแล้งค่ะ
หลังจากมีข้อมูลจากกรมชลประทานระบุว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่สภาวะวิกฤตน้ำแล้งเพราะปริมาณฝนตกน้อยลงมากโดยภาพรวมทั้งประเทศปริมาณน้ำฝนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถึง 12% โดยเฉพาะภาคเหนือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถึง 17% ภาคกลางต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 18% ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถึง 14% จะมีเพียงภาคใต้ฝั่งตะวันตกเท่านั้นที่มีปริมาณฝนเท่ากับค่าเฉลี่ยส่งผลให้ประชาชนต้องปรับตัวในการรับสถานการณ์โดยเฉพาะเกษตรกรที่ปลูกผักและผลไม้ต้องเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยถึงจะไม่ได้รับผลกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตร ขณะที่เกษตรกรบางส่วนในจังหวัดจันทบุรีที่มีที่ดินค่อนข้างมากจึงปรับตัวไปปลูกแตงโมพันธุ์กินรีพืชที่ใช้น้ำน้อยแต่สร้างเม็ดเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำซึ่งได้นำเสนอไปแล้วก่อนหน้านี้แต่เกษตรกรในจันทบุรีบางส่วนที่มีเนื้อที่ไม่มากนักก็ปรับตัวด้วยเช่นเดียวกันดังเช่นสวนของนางจำปาอยู่สุขสวัสดิ์เจ้าของสวนในพื้นที่เกาะขวางหมู่ที่ 3 อำเภอเมืองจันทบุรีได้ปรับตัวหันไปปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษอาทิผักบุ้งดอกกวางตุ้งดอกแคและผักหาทานง่ายยอดนิยมอีกหลายชนิดด้วยการปลูกในกล่องโฟมและยางรถยนต์ไว้บริเวณข้างบ้านพร้อมระบุว่าการปลูกผักในกล่องโฟมไม่ต้องใช้น้ำมากเพียงรดน้ำเช้าและเย็นเท่านั้นอีกทั้งยังประหยัดเนื้อที่สามารถนำมาประกอบอาหารทานเองได้ส่วนที่เหลือก็สามารถนำไปขายที่ตลาดเป็นรายได้เสริมอีกด้วยโดยไม่ต้องกลัวกับภัยแล้งที่กำลังจะมาถึงและเป็นที่สนใจของประชาชนเพราะปลูกเองดูแลเองจึงไม่ต้องใช้สารเคมีไม่เป็นพิษต่อสุขภาพอีกด้วย
แบบมีผักอะไรก็ปลูกทุกอย่างนั่นแหละ เพราะมันก็รายได้มันก็อยู่ได้ค่ะ มันก็ช่วยได้เพราะว่าเรามันก็มีตลาดนัดอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปขายตลาดนัดเขาปลูกผักบุ้งดอกกวางตุ้งอะไรเงี้ย ผักกาดคะน้าแต่นอนนี้มันยังไม่ได้หวานตื้อเม็ดแล้วแต่ยังไม่ได้หวาน แล้วผักก็มีดอกแคมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สวนครัวก็มีใบกะเพราโหระพา ใบมังลักอะไรเนี่ย มันต้องใช้อยู่แล้วงี้ไงมันใช้เนื้อที่มากไง ถ้าอย่างนี้มันแบบมันเป็นหญ้าเราก็เอามาทำเหมือนเป็นปุ๋ยได้เนี่ยข้างล่างมันจะเป็นหญ้านะ แล้วเอาดินเอาปุ๋ยอะไรเนี่ยมันเป็นเอามาเผาแล้วก็เอามาใส่บนแล้วก็เราก็หว่านเนี่ยมันเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยมากเพราะว่านี่มันรัดมาเนี่ย อย่างเหมือนผักบุ้งเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยถอนแล้วเนี่ยวันนี้ไม่ขายเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ขาย เนี่ยพรุ่งนี้ก็ถอนแล้วเนี่ย แล้วก็ทำกำละ10 บาท
ถือเป็นการปรับตัวของเกษตรกรในจังหวัดจันทบุรีในการตั้งรับสถานการณ์ภัยแล้งที่มีน้ำไม่เพียงพอต่อพืชที่ต้องใช้น้ำมากผ่านการเลือกปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยปลูกง่ายสร้างรายได้ฝ่าวิกฤตภัยแล้งในปีนี้ ภาวนนท์ผลอเนกถ่ายภาพทวีปิยสุสานทีมข่าว CTV รายงาน